อ๋อทุกคน สุดยอด
オープンになってるやつね。
สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะพามาหาดง <laughs> อะไรนะเขาเรียกอะไรนะต้นเนี้ย หางเสือเหรอ เต็มไปหมดเลยค่ะ อุ้ยดูสิ โหมันมือมาก โอ้เยอะมาก อ้า ดูสิทุกคน ไม่กลับบ้านแล้วค่ะ ไม่กลับบ้าน สวยมาก พระเจ้า <laughs> เป็นครั้งแรกที่เก็บนะคะ เดี๋ยววันนี้จะไปลองชิมนะคะ ยังไม่เคยกินนะคะ อันนี้เพิ่งเพิ่งเคยเก็บครั้งแรกนะคะ เยอะมาก เยอะมากค่ะ แฮปปี้ มีความสุขมาก นี่ค่ะ เพิ่งเคยเก็บครั้งแรกนะเนี่ย ละอ่อนน่านยังไม่เคยกินนะคะ เดี๋ยวต้องไปลอง นี่ นี่นะคะ เต็มเลยค่ะ เป็นกลุ่มๆ โอ้มันมือมากทุกคน นี่ค่ะ อืม อ่อนๆ
ねえ、こっちでしょ、こっち、こっち。あれさん。
อืมทุกคนเต็มเลยค่ะ ไม่วางนี่ก่อน อ่อนๆไม่รู้เขากินกันแบบไหนนะ นี่ โอ้โห นี่ นี่ค่ะ นี่ นี่สามียืน นั่งเก็บอยู่ข้างบนเต็มเลยค่ะทุกคนเห็นไหมขาวๆนั่นน่ะ น่ะ เต็มเลยค่ะ เต็มเลย ขาวพรึดเลยค่ะเต็มเลยค่ะ เต็มเลย
ねえ、これダメ。
อ๋อทุกคน
ละอ่อนน่านเก็บเพลินนะคะ ก็แบบ
สุดยอด
จริงๆสีออกน้ำอ่าฟ้าฟ้าน้ำเงินน้ำเงินนะคะ สามีบอกว่าอันนี้ห้ามเก็บนะอย่างเงี้ยก็คือเราเก็บเพลินนะคะ ก็คือแบบหยิบ เด็ดได้เด็ดเอาอย่างเงี้ย <laughs> โดนสามีดุไปหลายรอบเลย เป็นอาจจะเป็นพิษนะคะ ที่มันเป็นผงๆอะค่ะ ที่มันแก่ๆแล้วนะคะ
なってるやつね。
ต้องเอาสีออกขาวๆ สีน้ำตาลอ่อนๆอย่างเงี้ยทานได้ค่ะ
โอ้ นี่ โอ้เต็มเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ โอ้ โอเค